สวัสดีค่ะ เพื่อนๆหลายคนเนี่ยมีกันเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับเงินไหลมาด่างขาวนะคะ แบบนี้นะ หลายคนมีแล้วก็เรียกร้องว่าอยากดูคลิปตอนตัดจังเลยที่บ้านมีไม่รู้จะตัดยังไงดี เราก็รออยู่ตั้งนานเลยค่ะ แต่วันนี้เป็นวันที่มีเหตุให้ตัด เฮ้ยทุกคนรู้ไหมว่าทำไมถึงตัด ตามไปดูกันในคลิปดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน เอ่อ วันนี้ก็เลยกลายเป็นคลิปนะคะ มีหลายคนถามถึงวิธีการตัด อ่า ตัวเงินไหลมาด่างขาวกันมาเยอะมาก เพราะว่าหลายบ้านก็มีเนาะ ซึ่งตอนแรกเราว่าจะไม่ตัด คือจะปล่อยให้โต แต่นี่คือสาเหตุค่ะ เขายาวจัดเราไม่ได้ดามเขาไว้อะ ลมมาแล้วเขาก็เลยไปเลย ดังนั้นต้นไหนยาวเราจะตัดหมดเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะได้เป็นการเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะทุกคนค่ะ ว่าการตัดเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ตัดทำยังไงเนาะ มีหลายคนถามมาเยอะเลย พอดีเรายังไม่ได้ตัด ตอนนี้ได้ตัดละ เพราะว่าหลายบ้านเนี่ยก็จะมีกันเนาะ มันเป็นเหมือนแบบไม้ที่หลายบ้านมีกันอยู่แล้วแหละนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะตัดยังไง เพราะตัดไม่ ไม่ถูกใช่ไหม มาค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาตัดด้วยกันค่ะ
มาค่ะ เริ่มจากต้นที่ล้มก่อนเลยนะคะ กิ่งเขาเนี่ยเป็นกิ่งที่เล็กหน่อยนะคะ ไม่แข็งแล้วก็ไม่ใหญ่ ตัดค่อนข้างง่าย ชึบเดียวก็คือหลุดออกมาแล้ว แบบนี้นะคะตอนตัดให้ทุกคนระวังรากด้วยนะคะ ตัดให้อย่าโดนรากนะใครจะตัดเป็นข้อละใบเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าเรามีหลายต้นแล้ว เราก็เลยตัดทีหลายใบมาเลยนะคะพอตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ นำมาป้ายปูนนะ ตัดตรงไหนป้ายตรงนั้นเลยนะคะ ทุกจุดนะ ก็ทำอย่างนี้กับทุกต้นเลยนะคะ ใครอยากตัดข้อละใบได้เลยนะคะ ก็คือ หนึ่งข้อหนึ่งใบเลยนะคะ ตัดลองเล็งดูนะคะ มันสามารถตัดได้เป็นใบๆออกมาเลยนะ ของเรามีหลายต้นอยู่แล้วนะคะ ก็เลยตัดแบบนี้ เพราะว่าอยากให้ต้นหนึ่งมีหลายๆใบนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้คิดจะตัดนะ ก็แนะนำจะต้องหาตัวเสามายึดไว้หน่อยนะคะ เพื่อไม่ให้มันล้มนะ เหมือนเดิมค่ะทุกคนรองพื้นด้วยหินภูเขาไฟนะคะ เราใช้กระถางใสนะคะ ไซส์หกนิ้วนะคะ แบบนี้เลยนะ เพราะว่าต้นที่เรา ลงเนี่ยเป็นมีความสูงก็ยอดละประมาณสัก สามสี่ ใบได้ไหม ประมาณนี้นะคะ ก็ใช้กับกระถางใสไซส์นี้ก็เข้ากันพอดีค่ะ สวย มาถึงวัสดุปลูกนะคะ ก็จะมีเพอร์ไลท์นะคะ หินภูเขาไฟ และเปลือกสนค่ะ อัตราส่วนก็จะประมาณนี้นะคะ เน้นที่เพอร์ไลท์เยอะกว่า แล้วก็ส่วนหินภูเขาไฟกับเปลือกสนก็ให้อยู่ในปริมาณที่เท่าๆกันนะคะ ก็ผสม อาจจะพรมน้ำสักหน่อยก่อนผสมหน่อยก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีความฟุ้งของตัวเพอร์ไลท์ด้วยนะคะ จากนั้นก็จับน้องลงปลูกได้เลยค่ะ ส่วนผสมหลายคนถามว่าของเรามีดินไหมนะคะ คือของเราจะไม่มีดินเป็นส่วนผสมเลยนะคะ อ่า แล้วแต่สูตรของแต่ละที่นะ ส่วนตัวเราอะรู้สึกว่าใช้แบบนี้แล้วโอเคนะคะ คือเราเน้นโป่งไว้ก่อนนะ ไม่ใช้ดินเป็นส่วนผสมนะคะ แล้วก็ส่วนอาหารเสริมอะไรพวกนี้เราจะเว้นที่เอาไว้เพื่อเติมท็อปปิ้งจากด้านบนนะคะ พวกปุ๋ยพวกอาหารที่จะเสริมน้องอีกทีนึงอะค่ะ เราก็ทำลงปลูกแบบนี้ไปให้ครบทุกต้นเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้านบนค่ะด้วยหินภูเขาไฟเหมือนเดิมค่ะ ให้มันสวยๆเนาะ เวลารดน้ำเพอร์ไลท์ก็จะได้ไม่ลอยด้วยค่ะ หลังจากนั้นก็รดน้ำน้องให้ชุ่มได้เลยนะคะ ก่อนเดี๋ยวเราจะทำการเข้าตู้อบนะคะ อบไว้ก่อน ส่วนระยะเวลาอบก็ราวๆ เจ็ดถึงสิบสี่ วันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เรารดน้ำให้ชุ่มไว้เลยนะทุกคนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาเข้าตู้อบนะ ทุกคนดูความโป่ง นะคะ เห็นไหม พอน้ำลงไปปุ๊บ นี่ เดี๋ยวเราจะให้ดูเนี่ยนะ พอใส่น้ำลงไปปุ๊บ น้ำระบายออกได้ทันที ใช่ คืออย่างนี้ คือมันโป่งค่ะ เราสามารถรดน้ำได้ทุกวันเลย เพราะว่าเนี่ยมันโป่งมาก แต่เดี๋ยวตอนเอาเข้าตู้อบก็คืออบน้องทิ้งไว้เลยนะคะ เหมือนเดิมนะ ก็คือในตู้อบก็ รองพื้นด้วยทราย ซึ่งรดน้ำเอาไว้อยู่แล้วนะคะ ก็ดูน้องสักเจ็ดวัน ว่าเป็นยังไงบ้าง ถ้าน้องรากเดินดีก็อบแค่เจ็ดวันก็ได้ หรือว่าถ้ายังไม่เห็นรากจะอบต่อเป็นสิบสี่วันก็ได้นะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังเล็งๆอยู่นะคะว่าอยากเลี้ยงเงินไหลมานะคะ ด่างขาวเนี่ยเลี้ยงง่ายค่ะ มันจะมีด่างขาว ด่างชมพู แล้วก็ด่างเหลืองเนาะ เลี้ยงง่ายหมดเลยค่ะ คือน้องเขาไม่ค่อยงองแง แดดจริงฝนจริง แต่คือก็แดดในระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่าโดนแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้เนาะ ก็สามารถอยู่ในร่มได้ โดนแดดทนแดดทนฝน ถ้าใบไม่ได้เผือกจริงๆเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเลยค่ะ ไม่ค่อยงองแง คือเลี้ยงง่ายมากๆนะคะ เพื่อนๆสามารถเลี้ยงได้แล้วก็ราคาอยู่ในระดับที่น่ารักน่าเลี้ยงมากๆเลยค่ะ ค่ะ รดน้ำเรียบร้อยแล้วก็เอาน้องใส่ตู้อบนะคะ ตู้อบก็คืออย่างที่เราเห็นเนาะ ก็คือเตรียมตู้ที่พื้นข้างล่างเป็นทรายนะคะ แล้วก็รดน้ำไว้ อยู่แล้วนะคะ ชุ่มในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาน้องวางไว้นะคะ ก็ เรามาอบ ลองดูนะคะ สัก เจ็ดถึงสิบสี่วันดูเนาะ เอ่อ สำหรับคนที่ไม่มีตู้อบนะเพื่อนๆ คือสามารถอบด้วยการ อ่า ใส่ถุงได้นะคะ ใส่ถุงเหมือนมัดแกงเลยอะ แล้วก็ถ้าไม่เป็นทรายก็สามารถแบบ ใส่น้ำรองไว้หน่อยๆ ให้เขามีความชื้นนะทุกคน แล้วก็มัดให้มันเป็นป่องๆพองๆอะค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเราก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันนะคะทุกคน สำหรับเรื่องตู้อบที่เพื่อนๆถามเข้ามานะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราทำคลิปแยกไว้ให้เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นแนวทางให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้เนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ เอ่อ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ มีใครอยากแนะนำหรืออยากจะให้เราทำคลิปใดๆอะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็เพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ